คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยจะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Gates of Olympus นั่นเองวันนี้เรายังอยู่กับค่าย PP เนาะหรือว่า Pragmatic Play นั่นเองคุณผู้ชมวันนี้พี่เหมียวมีงบอยู่ที่ 3,200 กับเศษอีก 81 บาทฮะ มันซื้อได้นะเกมนี้ต้องจัดซะหน่อยไอเกมนี้เอาจริงๆพี่เหมียวไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ แต่ว่าเคยเล่นผ่านๆมาก่อนแล้วคุณผู้ชม ตัวเกมไม่ได้มีอะไรที่ดูน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่ามันเด็ดตรง ที่มันเก็บ stack คูณให้เราคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าวันนี้เราจะ ทำกำไรได้หรือเปล่าคุณผู้ชม เนี่ยแล้ว free spin 15 ค่อนข้างโอเคนะกับเกมที่เราต้องซื้อ free spin นะ เกมยังไม่ได้น่าสนใจเลยนะแต่ว่าพี่เหมียวชอบตรงที่ว่ามันเก็บ stack คูณให้เราคุณผู้ชม เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ต้องมีคูณนะ เดี๋ยวพี่เหมียวจะอธิบายอีกทีนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันเล่นยังไง เนี่ยฮะถ้าเรามีคูณมันก็จะเก็บคูณไว้ที่ด้านซ้ายมือบนตรงนี้ฮะ เมื่อกี้เราได้คูณ2มาใช่ปะคูณมันยังไม่หายไปไหนคุณผู้ชม มันจะยังอยู่นะ เดี๋ยวนะ เงียบๆเหลือ5หมุนน่ะ ไม้แรกถ้าเกลือก็ ไม่ได้ว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยไปดูไม้ท้ายๆแล้วกันคุณผู้ชม ไม้แรกก็เข้าใจได้ เนี่ยมีคูณ6นะ6 7 8เป็นคูณ8นะ สวยงาม 1,000 ใช่ไหมเราลงทุนไป 1,000 โอเคเลย ถือว่าได้ทุนคืนกับกำไรเล็กน้อยฮะ สวยนะ ชอบตรงเดียวจริงๆนี่แหละเกมเนี้ย กับเพิ่มมาอีก400ฮะ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะสำหรับไม้แรกด้วยความที่ว่ามันเบ็ด10 บาทได้แหละ กำไร689มาอีกสักไม้แล้วกันมันมีคูณสูงสุดถึง100เลยนะคุณผู้ชมเอาเรื่องจัด แต่ยังไม่เคยเจอนะสำหรับพี่เหมียวยังไม่เคยเจอ ต่อกันที่ไม้ที่2อะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆฮะ มีคูณ2ว่ะ โอเคเป็นคูณ7 122อะ โอ้ยมงกุฎตัวแพงเลยว่ะ100คูณ10 1,000นะ ไม่ถือว่า ถึงจะไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่เราไม่ได้ขาดทุนนะคุณผู้ชม เหลือ4หมุนนะ นี่ไงคูณ100แต่มันแค่10 บาทเองว่ะ จ่ายแค่10 บาทเองว่ะ โอ้แล้วเก็บคูณเป็น117เลยนะคุณผู้ชม ขอให้คอมโบเหอะ โอ้โห2 บาท เนี่ย ถ้ามันจ่ายเยอะกว่านี้นะน่าจะ มีหลักหมื่นอยู่คุณผู้ชม แต่ตามสไตล์เกมแหละมันไม่น่าจะให้เราง่ายๆขนาดนั้น อุ้ยกำไรอยู่นะ อย่าลองขึ้นไปซื้อดูที่เบ็ด20ดูคุณผู้ชมราคา 2,000 นะ มา15หมุนเหมือนเดิม เอ๊ะถ้า scatter มา3ตัวเนี่ยจะ เฮ้ย4เลยว่ะ เมื่อกี้พี่เหมียวสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าได้3ตัวเนี่ยเราจะได้ free spin เพิ่มหรือเปล่า ไม่เป็นไรฮะมา4ตัวก็โอเค เพิ่มมาอีก5 spin โอ้มีคูณ12ไม่เชื่อม คือมันต้องจ่ายด้วยนะคุณผู้ชมเราถึงจะได้คูณกลับมาฮะ แบบนี้ไม่ได้เก็บคูณเลยอะ คูณ3ก็ยังดี อยู่ที่ว่าโชคจะเข้าข้างหรือเปล่าคุณผู้ชม คูณมาก็ต้องเชื่อมด้วยนะ โอ้ยมงกุฎไม่ค่อยออกเลยว่ะ มงกุฎแดงอะ 5คูณ12 60ตอนนี้คูณที่เราเก็บไว้ก็คือ12คุณผู้ชม จ่ายสวยอยู่ สวยงาม โอ้ไม่ค่อยไหลอะ แล้วไม่มีคูณด้วย มันค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมในการเลือกใช้คูณมานะ ไอ้ถ้าเราจะใช้ passive คูณเนี่ย จะอธิบายไงวะ พี่เหมียวก็รู้สึกว่า มันเงื่อนไขเยอะอะ โอ้เงียบเลยว่ะ มีคูณไหม คูณมาหน่อยเพื่อน จ่ายมา200แล้ว โอ้ยคูณ20ไม่ใช่200ดิ20 1,500มีเป็นคูณ22นะตอนนี้ ไม่ค่อยจะไหลเท่าไหร่28คูณ22 616มีคูณ4โอ้โห5คูณ26 130เกลือจัด เหลือ4หมุนตรงนี้ฮะ วิสวย300อ่ะ ตอนนี้เรากำคูณ26ไว้ฮะ มา 8,400 สวยเลยนะเหลือ2หมุนด้วย แล้วกำคูณ28ไว้ด้วยฮะตอนนี้ น่าจะปิดฉากได้เลยนะไม้นี้ เอาจัด โอเคอยู่ 11,138 นะ ถือว่าจบกันไปนะกับไม้นี้จบจบจุกจุกกำไรก็ 10K เน้นๆปะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมประมาณนี้สำหรับเกมนี้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายฮะ